สวัสดีครับ ผมนายอมรเทพ เปรมพลับครับรหัสนักศึกษา 64121109011 นักศึกษาชั้นปีที่ 1 สาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับลูกเสือ ท่านเห็นบรรยากาศด้านหลังผมไหมครับ ผมเลือกที่จะอยู่กับธรรมชาติ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรื่องที่ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ย มันคือเรื่องราวเกี่ยวกับลูกเสือ ลูกเสือมีต้นกำเนิดมาจากการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับธรรมชาติ การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับสิ่งต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นป่าเขาหรือการสังเกตพฤติกรรมของสัตว์นะครับ ขอเริ่มแรกเลยนะครับ ก็ ลูกเสือเนี่ยเริ่มแรกเลยก็จะใช้คำว่าลูกเสือโลก เพราะว่าต้องมีลูกเสือโลกก่อนถึงจะมีต้นกำเนิดของลูกเสือไทยขึ้นมานะครับ ลูกเสือโลกเนี่ยเกิดจากพลโทลอร์ดโรเบิร์ตสตีเฟนสันสไมเบเดนโพเอล ท่านเป็นชาวอังกฤษที่ให้กำเนิดลูกเสือโลกขึ้นมานะครับ โดยประวัติของท่านนะครับ เริ่มแรกท่านก็เป็นเด็กนักเรียนที่ไม่ชอบเรียนหนังสือ ไม่ชอบวิชาที่มันเป็นทฤษฎีต่างๆ ท่านไม่ชอบเลย แต่ท่านเป็นเด็กที่ชอบการแสดง การ ออกไปแคมป์ออกไปผจญภัยต่างๆนานา บางครั้งเนี่ยตอนที่ท่านเรียนอยู่ท่านก็ยังมีการโดดเรียนไปหลังโรงเรียนของท่านเพราะหลังโรงเรียนของท่านเนี่ยเป็นเขาเป็นป่า โดดเรียนเพื่อไปสังเกตพฤติกรรมของสัตว์ว่าสัตว์เหล่านั้นทำอะไรบ้างนะครับ ท่านก็จะทำสิ่งต่างๆเนี่ยก็คือตามที่ท่านชอบเลยก็แบบไปเฝ้าดูสังเกตการว่าสัตว์พวกนั้นทำอะไรการทำอะไรอยู่นะครับ แต่เมื่อท่านโตขึ้นเนี่ยท่านก็ได้รับราชการเป็นทหารนะครับ รับราชการเป็นทหารก็คือได้ไปรบนะครับ เพื่อรักษาดินแดนที่เมืองมาฟิคิงนะครับ ก็ได้ไปรบกับชนพื้นเมืองของแถบนั้นนะครับ แต่ท่านก็ได้รับชัยชนะมานะครับ กลวิธีของท่านการรบเนี่ยนะครับ ท่านจะใช้เด็กนะครับ เป็น หน่วยสอดแนม ไม่ได้ใช้เอาไปยิงปืนไปยิงอะไร เอาใช้เป็นหน่วยสอดแนมนะครับ เพื่อที่จะไปล้วงความลับข้อมูลของทางข้าศึกมาว่าข้าศึกกำลังทำอะไรอยู่ จึงทำให้ท่านได้รับชัยชนะมาครับ สาเหตุที่ท่านใช้เด็กเนี่ยเพราะว่าท่านคิดว่าเด็ก ที่ท่านฝึกมากับมือเนี่ยมีความสามารถ หลาย ๆ อย่างมากกว่าผู้ใหญ่ ท่านจึงไว้วางใจเด็ก ๆ เหล่านั้น ให้มาเป็นหน่วยสอดแนม และทำหน้าที่จนท่านได้รับชัยชนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชัยชนะมาเนี่ยท่านก็ได้เขียนหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งหนังสือเล่มนั้นนะครับ ชื่อว่า Scouting for Boy ซึ่งเป็นหนังสือสอนเกี่ยวกับการสอดแนมขั้นพื้นฐานการสอดแนมนะครับ ก็ หนังสือของท่านเนี่ยหลังจากที่ท่านเขียนและได้เผยแพร่ไปแล้ว ก็ได้รับความนิยมทั่วโลกเลยนะครับ จนทำให้ท่านได้คิดว่ามันเป็นเนื้อหาที่สำคัญทำให้คนสนใจท่านก็เลย จัดกิจกรรมการเข้าค่ายพักแรมครั้งแรกของโลกโดยที่ท่านเนี่ยนำเด็กๆใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงจำนวน 20 คน บางตำราจะบอกว่า 20 บวก 1 เพราะบวกหลานของท่าน BP ไปด้วยนะครับ บวกของท่านเอง บวกหลานของท่านเองไปด้วยนะครับ ก็แต่ผมขออนุญาตใช้คำว่า 20 แล้วกันนะครับ ไปเข้าค่ายพักแรมที่เกาะเปาศ ประเทศอังกฤษก็ไปทำกิจกรรมต่างๆ นานารอบกองไฟกิจกรรม ผจญภัยก็เป็นกิจกรรมที่ส่งผลสัมฤทธิ์ทำให้เด็กๆชื่นชอบและเด็กๆประทับใจเป็นอย่างมากนะครับ ท่านจึงได้ก่อตั้งนะครับลูกเสือโลกขึ้นในปีพุทธศักราช 2450 นะครับเป็นต้นมานะครับ และหลังจากที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับการสู้รบของท่านที่เมืองมาฟิคิงขึ้นนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 6 นะครับ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ได้รับรู้เรื่องราวเหล่านั้น และนำเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยมาปรับใช้กับประเทศไทยแล้วก็คือ ตั้งกองเสือป่าขึ้นเพื่อฝึก วิชาต่างๆนะครับ ให้กับข้าราชการวิชาการจะขออนุญาตใช้คำว่าวิชาเสือป่าแล้วกันครับ ฝึกให้กับข้าราชการ และต่อมาท่านก็เลยมีความเล็งเห็นว่าวิชานี้ก็น่าจะเอาไปฝึกกับเด็กและเยาวชนได้เหมือนกัน ท่านก็เลยก่อตั้งเป็นลูกเสือขึ้นมาเลยครับ เพื่อที่เป็นหลักสูตรการเรียนการสอนให้กับเหล่าเด็กๆเป็นนักเรียนนะครับ ก็ท่านก็ได้เล็งเห็นว่ามันมีความสำคัญก็เพราะว่าเด็กๆเนี่ยควรที่จะได้รับการปูพื้นฐานความมีระเบียบวินัยตั้งแต่เด็กพอโตไปก็จะได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้ ท่านก็เลยนำมาเป็นหลักสูตรการเรียนการสอนจนถึงปัจจุบันนี้ครับ แต่นะครับในปัจจุบันอันนี้เป็นประเด็นที่ผมขออนุญาตยกมาพูดในปัจจุบันนะครับ ก็จะมีประเด็นที่บอกว่าวิชาลูกเสือควรจะกลายเป็นวิชาเลือกได้แล้ว สิ่งนี้ผมเห็นด้วยครับ เพราะว่าการเรียนการสอนลูกเสือหลายๆคนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ จะเห็นได้ว่า มันเป็นวิชาที่น่าเบื่อ มันเป็นวิชาที่ผู้สอนไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจ ในเนื้อหาต่างๆนานาและมาสอนเลย มาสอนบางโรงเรียนนะครับ ที่จากที่ผมสัมผัสมาบางโรงเรียนนะครับ ใช้วิธีการสอนวิชาลูกเสือเด็กๆ โดยวิธีการเปิด YouTube ให้เด็กๆดู แต่ตัวผู้สอนเองก็ไม่ได้มีความเข้าใจเลย และเด็กๆจะเข้าใจอะไรถูกไหมครับ เด็กๆก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรกับวิชานี้เลยนะครับ หลักสูตรที่เด็กๆต้องเรียนวิชาลูกเสือโลกลูกเสือไทย การบุกเบิกก็คือการผูกชื่อเงื่อนนะครับ ต่างๆนานาการเข้าพักแรมเด็ก ๆ ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ถ้าตัวผู้สอนเองไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจกับวิชาเหล่านี้นะครับ ผมจึงคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ถ้าเอาวิชาลูกเสือเนี่ยกลายเป็นวิชาเลือกนะครับ เพราะว่ามันก็จะมีเด็กที่ชอบจริงๆ อย่างตัวผมเองผมก็ชื่นชอบวิชาลูกเสือเป็นอย่างมาก จึงทำให้ผมเนี่ย ทำสิ่งต่างๆ นานา อย่างเช่นการเป็นประธานลูกเสือกองร้อยของโรงเรียนปากเกร็ดนะครับ การได้ไปเป็นวิทยากรลูกเสือภายนอกโรงเรียน ก็ทำให้ผมเนี่ยได้มีการพัฒนาตัวเองมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนถึงปัจจุบันนี้ผมก็ได้มีวุฒิผู้กำกับลูกเสือ BTC นะครับ หลายๆเพื่อเราหลายๆคนเดี๋ยวเราก็ได้อบรมกันนะครับ BTC นะครับ เป็นผู้กำกับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่นะครับ ก็ สรุปเลยก็คือผมคิดว่ากิจกรรมลูกเสือเป็นกิจกรรมที่สนุกและให้อะไรหลาย ๆ อย่างกับผู้ที่มีความสนใจ นะครับ เป็นกิจกรรมที่สร้างสำหรับผมเลยในกิจกรรมลูกเสือให้คืออย่างแรกเลยคือให้มิตรภาพ อย่างที่สองให้ความมีระเบียบในตัวผม อย่างที่สามนะครับ มันให้ประสบการณ์ใช้ชีวิตและให้การวางแผนต่างๆ จนทำให้ผมเนี่ย ใช้ชีวิตมาถึงทุกวันนี้ได้ครับ และสำหรับวันนี้นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับลูกเสือนะครับ เป็นเรื่องราวอาจจะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ให้เพื่อนๆ หรือให้อาจารย์นะครับ ได้รับชมรับฟังนะครับ ผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ